ดาวมยุรีทนมาเกือบ 20 ปีโดนว่ามาตลอดหลังไปทำสวย เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับมยุรีพันธนาม ชื่อเล่นดาวเป็นนักร้องลูกทุ่งหญิง เข้าสู่วงการเพลงเมื่อพ.ศ. 2535 และโด่งดังเป็นที่รู้จักในเพลงมีเมียแล้วไม่เอา เมื่อ 20 ปีก่อนกับการทำสวย นักร้องลูกทุ่งดาวมยุรี บอกต้องทนช้ำใจมาตลอด กับคอมเมนต์ว่าแรงมนุษย์ต่างดาว ถึงจะแก้ไขไปหลายรอบก็ไม่จบสักทีล่าสุดดาวมยุรีเปิดใจกับสำนักข่าวช่องดัง เตรียมตัวขึ้นเขียงอีกรอบ ทำคางใหม่ให้เรียวกระชับขึ้น เผยดูฤกษ์ยามไว้แล้ว เสริมความปัง พร้อมกันนี้ยังเผยถึงชีวิตที่ดีขึ้น สวยขึ้นเพราะมุ่งมาทางธรรม สวดมนต์ไหว้พระ ศีลห้าไม่ขาด ปล่อยวางชีวิต เลิกยึดติดชื่อเสียงแล้ว กลายเป็นคนที่ต้องผ่าตัดทุกปี ส่วนตัวเรามี plan จะแก้ไขอยู่แล้ว แก้ไขอีกแล้วไม่จบ อยากให้คางเป็นรูปเรียวขึ้น แล้วยกกระชับหน้า ไปดูฤกษ์ดูวันครั้งนี้จะมาสายมูนิดนึง เพราะว่ามันเป็นการผ่าตัดใหญ่สำหรับดาว เปิดไพ่ว่าถ้าดาวจะทำเดือนมีนาเมษาดีไหม ไพ่ออกมาดีเลย เขาบอกให้ทำข้างขึ้น เอาวันที่ 30 ดีกว่า เป็นวันครู เรามีความเชื่อว่าครูบาอาจารย์ปกปักรักษาคุ้มครองเรา จะได้สวยและรวยขึ้น พอลืมตาเราสวยแล้วรวยขึ้น ปังขึ้น ดีขึ้น เมื่อถามว่าติดการทำสวยไหม ติดการแก้ไข ติดแก้แน่นอน ทำเพื่ออยากให้ตัวเองกลับมามีใบหน้าที่เรียวขึ้นแก้แล้วแก้อีกไม่จบสักที เมื่อ 6-7 ปีก่อนพี่ส้ม ส้มเช้งสามช่า เคยชวนไปเกาหลี ตอนนั้นเรายังไม่พร้อมเรื่องปัจจัยไปไม่ได้ เราก็ทำมาแก้ไขมาเรื่อยๆ ถ้าล่าสุดมันดีขึ้นก็ไม่ต้องปรับแล้ว เราวัยเลข5บวกแล้ว เราก็วัยนี้แล้ว เรามาทางสายธรรมะด้วยค่ะ มาเลยปล่อยวางมากขึ้นไม่ยึดติด